ตามต่อกับข่าวดีกันบ้างครับหลังจากที่เตรียมตัวเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีและปรากฏว่ามีข่าวดีครับเบนซินมีสิทธิ์แล้วครับอ้าวมาดูข่าวนี้กันนะครับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับได้มีการเปิดเผยนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแนวทางการปรับลดราคาน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด ย้ำนะฮะ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ เก้าสิบห้า ยังไม่มีสิทธิ์นะครับนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นครับรายงานเนี่ยแจ้งว่าทางคณะรัฐมนตรีนะครับมีการประชุมไปแล้วราคาน้ำมันเบนซิน 91 จะปรับลดลง สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเป็นเวลา สาม เดือนครับโดยจะเสนอรายละเอียดอีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับหากได้รับการอนุมัติก็คาดว่าจะมีผลได้ทันทีเลยครับส่วนการปรับราคาน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ยังคงต้องศึกษาต่อเพราะหากลดราคาน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า จะมีผลกระทบมากกว่าแต่ยืนยันครับเรื่องใดทำได้ก่อนก็จะทำก่อนนะครับนอกจากนี้แล้วครับก็มีอีกหนึ่งข่าวครับที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นข่าวดีรับปีใหม่หรือเปล่านะปรับวันหยุดจ้า คุณผู้ชมเพื่อหลายๆคนนะฮะจะไปลางานจะได้รู้ว่าอ้าวไม่ต้องลากันแล้วแหละครับครม.ครับเคาะวันหยุดปีใหม่ย้ำปีนี้คือต้องบอกแบบนี้ก่อนหลายคนบอกอุ้ยดีใจหยุดเพิ่มเปล่านะฮะคุณผู้ชม
เท่าเดิมค่ะ
คือเดิมทีเนี่ย เราหยุดเสาร์สามสิบ
ใช่
อาทิตย์สามสิบเอ็ด หนึ่ง
และสอง
อ่ะถูกต้องครับล่าสุดครม.เคาะบอกว่าเอาเป็นว่าสองเนี่ยไม่หยุดก็แล้วกัน
ขยับขึ้นมา
เป็นยี่สิบเก้าเป็นวันศุกร์ครับหยุดสี่วัน เหมือนเดิมฮะ
เพื่อ
ไม่ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ก็
เออ
โอ้คนที่ลาไปก่อนหน้านี้หรือว่าจองทริปแล้วก็แย่เลยนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันหลายคนบอกว่าเอาก็กำลังจะยื่นใบลายี่สิบเก้าก็ไม่ต้องลาแล้ว
ค่ะ
อ่านะครับอันนี้
สดใหม่ให้เหมือนเดิม
ครับผม
ค่ะ เท่าเดิมด้วยสี่วัน
ย้ำอีกครั้งนะครับ สี่วันเหมือนเดิมไม่ได้หยุดเพิ่มนะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องที่ว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยกันแล้วก็อยากเชิญชวนคนไทยเที่ยวกันเยอะขึ้นรวมไปถึงที่เที่ยวก็มีการพูดถึงเรื่องการประชุมครับว่าจะมีการขยายเวลาปิดของสถานประกอบการหรือว่าผับบาร์ครับทางกระทรวงมหาดไทยเองนะครับวันนี้ก็จะมีการประชุมกันว่าจะขยายเวลาปิดจากเดิมหนึ่งนาฬิกาเป็นสองนาฬิกาหรือตีสองหรือ เลื่อนไปมากกว่านั้นครับตามที่ผู้ประกอบการขอมาบอกว่าแม่ตีหนึ่งไปตีสองเนี่ยมันน้อยไปถ้าจะเลื่อนนะ ไปตีสี่เลยได้ไหม
หืม
โอ้โห อันต้องรอดูนะครับนะฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ